ปะเล วันนี้ SPY จะพาไปดูอะไรที่มันปลอม มันเปลือก หรืออะไรที่มันไม่จริง ถึงแม้จะตั้งชื่อมาเก๋ๆ แต่มันก็ไม่จริง มันปลอมมากๆ สิ่งที่แอดกล่าวถึงนั้นก็คืออาหาร งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 14 อาหารปลอมจากพี่จีน ที่ไม่น่าเชื่อว่าก๊อปกันได้เนียนขนาดนี้ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยล่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งไปดูคลิปกันเลย 14 ขาหมูปลอม แม้กระทั่งขาหมูพี่จีนเขาก็สามารถปลอมได้นะจ๊ะ
นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทน
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถือว่าปลอมขนาดนั้น แต่เขาก็ใช้ขาหมูจริงๆนั่นแหละ ซึ่งได้นำขาหมูไปแช่กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ทำให้ขาหมูดูเต่งตึงอวบอิ่มน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าไอสารเนี่ยมันเป็นสารต้องห้าม ห้ามกินเลยเชียวแหละ เผลอๆถ้าคุณกินมากเกินไปอาจจะน็อกได้นั่นเอง 13 กุ้งปลอม ไอ้กุ้งตัวใหญ่ๆไซส์บิ๊กเบิ้มนี้แหละ เมื่อเรากัดเข้าไปอาจจะเป็นเนื้อเจลก็ว่าได้ เมื่อได้นำกุ้งไปตรวจสอบแล้วก็โป๊ะเชะเลยทีเดียวว่าใช้เจลเจลาติน ซึ่งลูกพี่เขาเนี่ยก็ได้ฉีดเจลนี้ลงไปในเปลือกเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้มันดูอวบอิ่ม ซึ่งในเวลาที่คนไปซื้อกุ้งแล้วเนี่ย คุณก็คงจะไม่ปอกเปลือกกุ้งดูหรอกนะ ซึ่งมันเป็นช่องทางที่เพิ่มน้ำหนักกุ้งได้เป็นอย่างดี แต่มันก็คือการโกงนั่นเอง 12 น้ำแร่ปลอม น้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุนั้น ไม่ใช่ว่าจะมีอยู่ทุกที่ เดินเดินไปคุณเห็นขวดน้ำแร่ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นน้ำก๊อกปกตินี่เอง ซึ่งลงทุนเพียงแค่ซื้อขวดมาทำฉลากปลอม จากนั้นก็กรองน้ำก๊อกไป ต้องดูดีๆด้วยล่ะ 11 เลือดเป็ดปลอม เลือดหมูที่ว่าอร่อยแล้วเนี่ย เมื่อคุณเจอเลือดเป็ด มันเคี้ยวเพลินมากยิ่งกว่า แต่ก็ใช่ว่าเลือดเป็ดมันจะหาได้ง่ายๆ พี่จีนก็เลยเอาเลือดหมูมาผสมกับสารฟอร์มาลีน คุ้นๆใช่ไหมล่ะ ไอสารฟอร์มาลีนก็คือสารที่เราดองศพนั่นเอง แน่นอนว่ามันไม่ควรรับประทานนะ รวมไปถึงยังใส่หมึกพิมพ์ เพื่อมาย้อมสีให้มันดูเนียนไปอีก ซึ่งมันก็อันตรายเข้าไปอีก 10 เต้าหู้ปลอม โดยลูกพี่จีนยังมีโรงงานเต้าหู้ปลอม โดยใส่สารลองเกไลท์ซึ่งเป็นสารฟอกขาวลงไปในเต้าหู้ เพื่อให้มันดูเด้งดึงขาวบัวน่ากินกว่าเดิม ซึ่งมันเพิ่มมูลค่าได้มากพอสมควร และสิ่งที่แย่นั้นก็คือ ไอสารเนี่ยมันเป็นสารก่อมะเร็งฆ่าชีวิตคนมานักต่อนักแล้วแหละ 9. น้ำผึ้งปลอม ว่าไม่ได้น้ำผึ้งจริงๆเนี่ยมันหายากมากๆก็เลยปลอมมันซะเลยบางขวดถ้าคุณโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอน้ำผึ้งจริงผสมอยู่บ้างแต่บางขวดเนี่ยคือปลอมทั้งนั้นมันอาจจะเป็นน้ำตาลเคี่ยวกับน้ำแล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปให้มันดูเป็นสีน้ำผึ้งน้ำผึ้งแต่มันก็ปลอมนั่นเอง 8. ไวน์ปลอม สินค้านี้เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของจีนเลยก็ว่าได้ที่จะเห็นไวน์ปลอมบรรจุในขวดที่มันดูดีดูน่ารับประทานซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่น้ำผลไม้เฉยๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยดื่มไวน์เท่าไหร่อยากจะซื้อเพราะขวดมันสวยถ้าคุณดูไม่เป็นคุณอาจจะซื้อไวน์ปลอมไปกินก็ได้นะซึ่งเรียกได้ว่าลูกพี่เขาปลอมได้เนียนสุดๆเนียนมากๆเลยแหละ 7. ปูขนปลอม เนื่องจากปูขนยางเฉิงเป็นวัตถุดิบทางทะเลที่ขึ้นว่ามีความละมุนลิ้นและมันดีมากๆดีสุดๆในจีนเลยแหละดังนั้นนักผลิตหัวใสก็เลยนำปูธรรมดามาแช่ในน้ำยางเฉิงแค่นี้ก็กลายเป็นปูขนยางเฉิงแบบนี้ก็ได้หรอครับทุกพี่ หรือบางทีก็ผสมสารสังเคราะห์เพื่อทำให้ปูธรรมดาโตขึ้นมาดูเหมือนปูขนนั่นเองแค่นี้ก็เพิ่มมูลค่าปูได้แล้วแต่มันก็ผิดอยู่ดีนะ 6. ข้าวปลอม เจ้าแห่งการปลอมเรียกได้ว่า masterpiece เลยทีเดียวแม้แต่ข้าวก็ยังสามารถปลอมกันได้แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเดี๋ยวเสียชื่อเสียง โดยข้าวปลอมที่ว่าเนี่ยเกิดจากการผสมมันฝรั่งมันเทศและเลซิง หลังจากนั้นก็เอาไปหล่อกับแม่พิมพ์รูปข้าวซึ่งหน้าตามันก็อวบน่ากินมากๆแต่สิ่งที่อันตรายนั้นก็คือถ้าหากคุณกินข้าวไป3ถ้วยตีไปได้ว่าคุณกลืนถุงพลาสติกลงไปในท้อง1ถุงเลยทีเดียวมันโหดร้ายมากๆ 5. นมปลอม ไอ้นมที่ว่านั่นก็คือนมวัวนมที่เด็กๆชอบดื่มนั่นแหละโดยย้อนกลับไปในปี 2009 พบว่าเด็กกว่า 53,000 คนต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากมีสารปนเปื้อนและในน้ำนมนั้นก็มีส่วนผสมคล้ายไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารพิษที่อันตรายมากๆที่ฆาตกรชอบใช้ในโคนันนั่นแหละซึ่งมันคือสารเดียวกันเลยอันตรายสุดๆ 4. เนื้อแกะปลอม ใครที่ไหนอยากกินเนื้อแปลกๆ อย่างเช่นเนื้อแกะต้องระวังหน่อย เพราะว่าเนื้อแกะปลอมที่จีนนั้นเป็นส่วนผสมของเนื้อหนูและเนื้อตัวมิ่ง และบางทีอาจจะเป็นเนื้อสุนัขก็ว่าได้ โดยใช้สารไนเตรต เจลาติน และคามินลงไปผสมด้วย ตอนที่ตำรวจจับกุมได้เรียกได้ว่ามีมากกว่า 900 คนเลยทีเดียวที่กำลังพยายามทำเนื้อแกะปลอม และเนื้อแกะปลอมมันมีมากกว่า 20,000 ตันเลยทีเดียวเชียว 3. เส้นหมี่ปลอม แม่เรียกได้ว่าเส้นหมี่ปลอมเนี่ยมันพีคสุดๆ และมันเป็นข่าวดังที่สุดเมื่อย้อนกลับไปในปี 2010 ตำรวจจีนได้พบกับเส้นหมี่ที่ไร้คุณภาพ ที่บอกว่าไร้คุณภาพก็เพราะว่ากระบวนการผลิตนั้นใช้ข้าวบูดเพื่อมาผลิตเส้นหมี่ปลอม แถมยังใช้สารปนเปื้อนที่เป็นพิษ นี่คืออันตรายสุดๆ ซึ่งโรงงานที่ว่าแพร่ขยายอาณาเขตมากกว่า 50 โรงงานเลยทีเดียว ซึ่งน้ำหนักของเส้นบะหมี่ที่ว่าเนี่ยผลิตออกมาหลอกดาวได้มากกว่า 1.1 ล้านปอนด์เลยทีเดียว อันตรายสุดๆ 2. ไข่ปลอม อันนี้เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาในไทยพอสมควร นี่คือความพยายามในการปลอมไข่โดยใช้เจลาติน น้ำ และสีผสมอาหารเท่านั้น ส่วนเปลือกไข่นั้นใช้แว็ก ใช่ ใช้แว็กนี่แหละ มันอันตรายสุดๆ 1. วอลนัทปลอม แม่ปลอมได้แม้กระทั่งถั่ว เรียกได้ว่าข่าวนี้เป็นเรื่องฮือฮามากที่จีน เพราะว่าการปลอมนี้มันสุดจริงๆ ถามว่ามันสุดยังไง หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าวอลนัทมันมีราคาสูงหน่อย ไอ้เปลือกเนี่ยก็เป็นเปลือกวอลนัทจริงๆ ส่วนข้างในคือประกอบไปด้วย กระดาษและปูนซีเมนต์นั่นเอง แม่หลอกกันซื่อๆขนาดนี้สุดจริงๆครับลูกพี่ แอดก็สงสารคนที่ซื้อไปอยู่นะ เป็นยังไงบ้างล่ะกับเรื่องราวที่แอดนำมาเสนอในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ อยากให้แอดทำคลิปไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ และก่อนจากกันไปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ให้แอดด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ